อันนี้เราจะพาไปรีวิวบ้านร้างนะคะ หัวเราะทำเพื่ออะไรคะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปดูบ้าน
รอด้วย
ร้างนะครับ บ้านร้างของยายนะครับ ยายตายไปสามปีสี่ปีแล้วนะครับ
ตรงนี้ไม่ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีผีหรือเปล่านะครับ
มีผีก็บ้าสิ
ติดตามชมกันนะครับ นี่นะครับบ้านร้างของยายนะครับ
อันนี้ไม่ใช่
ยายอยู่คนเดียวนะครับไม่มีลูกไม่มี ไม่มีลูก มีแต่หลานนะครับ อันนี้ชาวบ้านมาสร้างไว้ให้ ข้าวของของยายยังอยู่ครบนะครับนี่เป็น กระติกน้ำ กะละมังที่ชาวบ้านซื้อให้นะครับหม้อยังมีอยู่นะครับ หม้อหุงข้าวเก่ายังมีอยู่นะครับ แกอยู่คนเดียวนะครับ แต่ตายไปเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ มันจะดูวังเวงและร้างๆหน่อยนะครับ
เหม็นขี้ไก่
เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในกันนะครับ ไปพดา
ไปเรา
ขึ้นไปเปิดประตูให้ท่านผู้ชมได้ดูได้
โอ้ เหม็นมากเลยอ่ะ
โอ้ยเหม็นอะไร
เหม็นเหม็นไก่ตาย
เหม็นเหม็น <laughs> ไก่ตายหรือว่าผีวะ
ไก่ตายเนี่ยไก่เต็มบ่อนั่นน่ะเหม็นมาก
ไปเปิดประตูให้ท่านผู้ชมได้ฟัง
หนูกลัว
กลัวอะไร มันไม่มีหรอกผีมันไม่มี เปิดเร็วๆ
ใครเอามาจุดวะ
นี่นะครับ ของใช้ยายยังมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น หม้อหุงข้าวไม่ว่าจะเป็นกระติกน้ำร้อนอะไรก็มีอยู่นะครับ
เอ้ยเข้าไปกะ
ใครไม่กล้าเข้า
อี
มาดูข้างในห้องกันนะครับ
อีป๊าป๊า
ผ้าห่มผ้าอะไรยังมีอยู่นะครับที่นอนหมอนมุ้ง
สออุขอสุข สออะนอสารสุขสัน
อันนี้ห้องนอนของยายนะครับ
นอ อะ ป๊าป๊า
เอ่อ
เนี่ยมาดูนี่กะ
อะไร
สุขสันต์
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ
และ
และสวัสดีปีใหม่ เด็กๆมาติดให้ยายยังมีอยู่นะครับ
เฮ้ยตัวจำเลย
ตกใจอะไร
ก็เริ่มคนมา
ผ้าห่มหมอนมุ้งยังมีครบ ข้าวของเครื่องใช้
ปะ
แต่ดูน่ากลัวหน่อยนะครับ
ไปไปเถอะ
ไปแล้วเหรอ
อืมไปดูอีกหลัง
กลัวเหรอพดา
เออ คนลุกอะ
คงลุก
เอ๊ะ
พูดดังๆสิ
คนลุก
<laughs> ยายเลี้ยงเป็ดไว้สองตัวนะครับ
มันนี่กอไก่กุ๊กกุ๊กกอไก่ กอไก่ ไปเราไปดู
เป็นบ้านร้างที่เต็มไปด้วยไม่มีใครมาดูแลถังหญ้านะครับเนี่ย
มีแต่หญ้าเต็มไปหมดเลย
เต็มไปโดยหญ้าเต็มไปหมดนะครับ แต่มันจะมีบ้านคนอยู่ไกลๆหน่อยนะครับ
มากเลย
เหม็นมาก
ไก่ตาย มานี่แล้วจะพาไปดูบ้านร้างอีกอันกัน
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
อีเนี่ย
ใครที่ชอบก็ติดตาม ติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
บอกท่านผู้ชมด้วยติดตามรับชมด้วยนะครับ
ติดตามรับชมด้วยนะคะคนที่ชอบคลิปนี้
คลิปแบบหลอนๆนะครับ
อันก็หลอนจริงเถอะ
<laughs>
ไปละ
ไปแล้วเลย
อืมก็จะเดี๋ยว